ตำนานพวกนางลูบแบบมีอยู่จริงลูบปุ๊บอ้วกแตกเลยค่ะ
ดูเหรอ จริงเหรอแบบเล่นของ
เอ
แท้งหรือเปล่า
อเขาบอกว่ามีตำนานนางลูบอันนี้ยังไงเธอเจอมั้งไหมมูมูอ่ะ
มันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่
เออมาสิ
หาคำตอบไม่ได้ ก็จะมีสองแก้วคือน้ำเปล่า แล้วก็จะมีแก้วที่เป็นแอลกอฮอล์แก้วหนึ่ง
เออ
ซึ่งมันจะมีฝาปิด แล้วก็ขึ้นไปบนเวที พอเราลงมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะขอน้ำกิน
แต่ไม่ได้มีคนดูแก้วให้
ไม่ไม่
คือไม่มีใครถือแก้ว
ไม่มีผู้ช่วย
ไว้ก็คือ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรเพราะว่าต้องดูแล
วางไว้ถูกไหม
ไม่มี
ตัวเอง
ชุลมุนมันชุลมุน
เออเออชุลมุนชุลมุน
ไอ้จังหวะนี้แหละเนาะน่า
เออ
ใช
กลัวนะโดนหย่อด
อ่ะเสร็จปุ๊บ
เราก็เลยกินแค่แก้วนั้น ใจเราก็คือก็กินอยู่แก้วนั้นแหละ แล้วพอพี่เลี้ยงเขาจะเอากลับไปทำความสะอาดใช่ไหม เขาเปิดอีกแก้วหนึ่งที่เราไม่ได้กินก็คือมีแต่ผมอะเต็มเลย
ฮะ
อะไรนะ
ผมอะเศษผมอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นแก้วปิดไง
หมอดูที่ไหนที่จึ้งจิตที่เขาดูดวงมาแล้วว่าสิบปีนี้จะได้
คนเป็นผัว
อุ้ย
ยัง
ที่ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายด้วย
ถูกต้องได้บ้าน
เออ
ได้รถ
เออ
ได้อะไรอีก
ได้ทุกอย่างได้เงินทองมีทุกอย่าง
เดี๋ยวเขากำลังจะไปดูเร็วๆนี้
ครับ
กดดูตรงนี้ก่อนเลย
เอ อติดตามตรงนี้ได้เลยจ้า
ใครอ่ะ